ขึ้นบ้านใครบ้านมัน เอ๊ะ ดู มันไม่ยอมไป มันจะชวนเราเล่นด้วย เห็นไหมดูหน้าตาเขาดิ ดูดิ ดูหน้าตาเขา เอามาซักผ้า ห้องใครห้องมันเดี๋ยวคุณก็ไปนอนหน้าบ้าน เป็นไรทำไมทำหน้างั้นนะ คือหมูปิ้ง หมูปิ้งเขามารอผมซักผ้า ซักเสร็จแล้วก็จะต่างคนต่างแยกย้ายกันเลย แต่เขาแบบ ไม่อยากไป เป็นไร เป็นไร เป็นไรคิดอะไร มอง <laughs> ทำไมหน้าบึ้งกันนะ <laughs> หน้าบุ้ยเลย เอ๊ะ หน้าบุ้ย ดูดูหมูปิ้งหมดสภาพเลยครับ นั่งไม่มีสง่าเลยนั่งเหมือนคนแก่ มองกล้อง แล้วตัวเองไม่มองกล้องเลยอ่ะ เห็นไหม มองกล้องดิ เหม็นชิบเลย อ่ะมองอ่ะ มองอ่ะมองมองมอง
Oh my god. Huh?